เปิดบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยต้องใช้เงินเท่าไหร่ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ BY Station และนี่คือช่วง BY Story นะคะสำหรับ BY Story วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันใดที่ไปเปิดบัญชีของทางธนาคารกรุงไทยนะเบื้องต้นเลยเนี่ยก็เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ซึ่งก็อาจจะมีคำถามกันถามกันเข้ามานะคะว่าฝากขั้นต่ำเนี่ยเท่าไหร่ต้องเตรียมเงินไปเปิดบัญชีเท่าไหร่ สำหรับการเปิดบัญชีออมทรัพย์เนี่ยขั้นต่ำจะอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนสำหรับการฝากครั้งต่อไปเนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดไว้นะคะ สามารถฝากถอนเท่าไหร่ก็ได้นะสำหรับการเปิดบัญชีเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างนะปัจจุบันนี้บอกเลยว่าแค่บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดนะคะที่ยังไม่หมดอายุก็เพียงพอแล้วนะคะสำหรับการเปิดบัญชี แต่ในกรณีที่บัตรประชาชนไม่สามารถอ่านข้อมูลได้นะคะ สามารถใช้เอกสารอื่นได้ก็จะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรที่ออกโดยหน่วยงานรัฐที่มีรูปถ่ายพร้อมระบุเลขบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุเช่นกันนะคะ เช่นบัตรประจำตัวข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานองค์กรของรัฐหรือหนังสือเดินทางพาสปอร์ตใบอนุญาตขับรถนะคะเป็นต้น และสำหรับดอกเบี้ยที่จะได้รับจากการฝากบัญชีออมทรัพย์นะคะต้องเสียภาษีไหมอ่าหลายๆคนถามเข้ามาคำตอบก็คือดอกเบี้ยที่ได้รับจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะรวมทุกบัญชีทุกธนาคารที่ลูกค้าได้รับไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อปี จะได้รับการยกเว้นภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่หากว่าถ้าคุณรับดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น บาทเนี่ยจะเสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะในกรณีที่ไม่ได้ปรับสมุดบัญชีเงินฝากเนี่ยเป็นระยะเวลานานนะคะรายการในสมุดบัญชีจะถูกยุบรวมหรือไม่กรณีลูกค้าทำรายการโดยไม่ใช้สมุดบัญชีนะคะแล้วก็มีจำนวนธุรกรรมเกินกว่า สามสิบ รายการเช่นอาจจะมีการฝากการถอนการโอนการจ่ายค่าสินค้าต่างๆเนี่ยเกินกว่า สามสิบ รายการนะคะเมื่อลูกค้านำสมุดบัญชีมาปรับรายการมาอัปเดตพาสบุ๊กเนี่ยธนาคารจะรวบรายการให้เหลือเป็นยอดฝากและยอดถอนอย่างละรายการหากลูกค้ามีความประสงค์ขอรายละเอียดของยอดรวมก็สามารถติดต่อที่สาขาเพื่อออกรายการเคลื่อนไหวทางบัญชีก็คือในส่วนของ statement เนาะโดยได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมการขอ statement ย้อนหลังไม่เกิน หก เดือนจากเดือนที่ขอนะคะก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของการขอ statement ตรงนี้และหากสมุดบัญชีหายและต้องการทำสมุดบัญชีเล่มใหม่แจ้งสมุดบัญชีสูญหายได้ทุกสาขาของธนาคารพร้อมแสดงเอกสารแสดงตนนะคะกรอกคำร้องขอทำการพิสูจน์ยืนยันตัวตนตามขั้นตอนของทางธนาคารนั่นแหละนะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะออกสมุดบัญชีเล่มใหม่ให้โดยทั้งนี้มีค่าบริการการออกสมุดเนื่องจากบัญชีสูญหายเนี่ยห้าสิบบาททั้งนี้กรณีบัญชีร่วมเจ้าของบัญชีต้องมาแสดงตัวตนพร้อมกันนะคะในกรณีที่เป็นบัญชีร่วมจะมาแค่คนใดคนหนึ่งไม่ได้และนี่ก็คือ BY Story ในวันนี้นะคะมาเล่าให้ฟังกันสำหรับท่านใดที่จะไปเปิดบัญชีกับธนาคารกรุงไทยเนาะสำหรับวันนี้ BY Station คงต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะหากชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BY Station ด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ